มาดูที่โรคนะคะ โรคฮีโมโกลบินผิดปกติ ก็จะมีอันแรกนะคะ แอลฟา ไม่มีเลย ไม่มีแอลฟา สิ่งนี้นะคะ เราเรียกว่า Bart นะคะ หรือว่าเป็นแบบ hydrops fetalis ก็คือตายในครรภ์นะคะ ไม่สามารถที่จะมีชีวิตออกมาได้นะคะ อันที่2ฮีโมโกลบิน H ฮีโมโกลบิน H ก็คือมีลักษณะเป็น ฝั่งพ่อหรือฝั่งแม่อาจจะไม่ได้ให้มาเลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งให้มาตัวเดียวอย่างเงี้ย ก็ได้มาตัวเดียวเองอะเนาะ ไม่ตายนะคะ แต่ว่าใช้ชีวิตลำบาก อาจจะซีดมากนะคะ ต้องให้เลือดตลอดอย่างเงี้ยค่ะ อันที่3นะคะ ฮีโมโกลบิน E ฮีโมโกลบิน E เนี่ยจะเกิดการ mutation นะคะ มันจะมี mutation ของกลูตามีนนะคะ ในตำแหน่งที่ 26 อ่ะ มันเปลี่ยนเป็นไลซีนเนาะ ก็จะได้เบต้าหน้าตาแปลกๆ ถ้าจำอันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าหมอก็จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ ก็จำว่าฮีโมโกลบิน E คือเบต้าหน้าตาแปลกๆแล้วกัน 4 ฮีโมโกลบิน S นะคะ ก็คือ sickle cell มันจะเป็นฮีโมโกลบินเบต้าหน้าแปลกอีกแล้วค่ะ ลักษณะมันจะเป็นแบบเหมือนเคียวเลยอะแบบนี้ค่ะ แล้วพอมันลักษณะเป็นเคียวอะมันก็จะไปแบบเกี่ยวกันกองกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้อุดตันได้ เส้นเลือดอุดตัน อันนี้ก็จะเป็นกลูตามีนตำแหน่งที่ 6 เปลี่ยนเป็นวาลีน หมอก็จะจำว่าวาลก็คือเว้านะคะ เว้าเนี่ยมันเว้าอะประมาณนี้ คราวนี้นะคะ มาดู red blood cell จบไปแล้ว มาดู white blood cell นะคะ white blood cell อายุประมาณ 5 วันนะคะ จำเลข 5 เนาะ ง่ายๆเนาะ ที่ต้องรู้เลยนะคะ ต้องรู้ มันจะมี immunity นะคะเม็ดเลือดขาวมันจะทำหน้าที่ด้านภูมิคุ้มกันนะคะ ซึ่งภูมิคุ้มกันเราจะมี 2 แบบก็คือ innate ก็คือภูมิคุ้มกันแบบไม่ต้องฝึกไม่ต้องอะไรเลยอะ่ะ ก็คือมาถึงปุ๊บเราจัดการได้เลยนะคะ กับ adaptive ก็คือเหมือนเราต้องส่งลูกไปเข้าโรงเรียน adaptive คือการแบบเรียนรู้นะคะของเซลล์ต่างๆเนาะ ฝั่ง innate ก็จะมีพวก epithelium เนาะ แล้วก็ mucus นะคะ พวกน้ำมูกอะไรเงี้ย ก็เป็นการป้องกันตัวเองเนาะ complement นะคะ ก็เป็นโปรตีนในภูมิคุ้มกัน phagocyte นะคะ พวกเซลล์ที่สามารถกลืนกินสิ่งแปลกปลอมได้เลยนะคะ แล้วก็ NK cell ค่ะ NK cell นี่จำง่ายนะคะ มันคือ natural killer นะคะ ก็คือเกิดมาเป็นนักฆ่า ก็คือแบบเฮ้ย ใครแปลกฉันฆ่าเลย ใครแปลกๆถูกฆ่าเลยนะคะ เป็นแบบนักฆ่าแต่กำเนิดเลยนะคะ มันจะจดจำนะคะ จดจำ MHC class 1 ของเซลล์ปกติ ก็คือถ้าเซลล์ไหนแสดง MHC class 1 NK cell ก็จะไม่ฆ่านะคะ ส่วน adaptive เนี่ยก็จะมี T cell กับ B cell อ่ะจำง่ายๆ แค่นี้เลยนะคะ ซึ่งพวกวัคซีนเนี่ย มันจะไปกระตุ้นฝั่ง adaptive นี่แหละ ก็คือฉีดแบบตัวที่จำเพาะจำเพาะไป ให้ร่างกายมันจดจำ แล้วก็สร้างสารออกมาต่อต้านนะคะ ก็จะไปกระตุ้นพวก B cell นี่แหละให้สร้างนะคะ คราวนี้ platelet อายุ 5 วันนะคะ ก็อายุประมาณ 5 วันเนาะ ก็อันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ช่วยแบบว่าอุดเลือดออกเนาะ <laughs> ง่ายอะ่ะ อุดเลือดออก แล้วก็พอเลือดออกแล้วเราก็ต้องซ่อมใช่ไหมซ่อม ก็ platelet ก็จะไปเรียก growth factor ต่างๆ ไปเรียกพวกเซลล์นู้นเซลล์นี้นะคะ ด้วย growth factor ต่างๆ เนาะ โอเค ก็คือง่ายๆก็คือมี growth factor นั่นแหละ คราวนี้epithelial นะคะ vascular epithelial นะคะ ของหลอดเลือดเนาะ มันก็จะเป็นแบบ เป็นบางๆแบบนี้ค่ะ squamous นะ ซึ่งสารเนี่ยสามารถผ่านเข้าออกได้นะคะ มันก็เลยสามารถ selective นะคะ ก็คือเลือกการผ่านเข้าออกได้ แล้วก็อาจารย์ก็จะพูดถึงไนตริกออกไซด์นะคะ ไนตริกออกไซด์เนี่ยก็จะสร้างจากตัว endothelial นี่แหละนะคะ ซึ่งมีผลกับ muscle นะ กล้ามเนื้อ มันจะมีกล้ามเนื้อด้วยนะคะในหลอดเลือด ไนตริกออกไซด์เนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อคลายนะคะ กล้ามเนื้อคลาย แล้วก็ทำพอกล้ามเนื้อคลายปุ๊บหลอดเลือดก็จะขยายนะคะ ดังนั้นมันก็จะเพิ่มแบบ blood flow อ่ะ ก็คือทำให้เลือดไหลเวียนได้นะคะ ลดการอุดตัน โอเค